สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าพามาดูพืชตระกูลบอนนะคะ ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงไว้ การเลี้ยงของแม่ดอลล่านี้ก็จะ ไม่ใจร้อนนะคะ จะค่อยๆเลี้ยงตั้งแต่ ต้นเขาเล็กๆ ค่อยๆเลี้ยงไปนะคะ ดูการเจริญเติบโตของเขา ได้ดูแล ได้ รดน้ำใส่ปุ๋ยเขาจนกว่าเขาจะโตสวยนะคะ ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งของการปลูกต้นไม้ของแม่ดอลล่านะคะ ทั้งหมดนี้คือนะคะ ทั้งหมดบริเวณนี้ก็คือพืชตระกูลบอนก็คือจะเป็นพืชที่มีหัวนะคะ มีหัวอยู่ใต้ดิน ก็นี่ก็ บอนดำนะคะ เห็นไหมคะ กระถางนี้แม่ดอลล่าเอาเขาไปตากแดดเลยนะคะ เลี้ยงกลางแดดเลย สีเขาก็จะ เป็นสีดำแล้วนะคะ แล้วโตเร็วนะคะ เวลาเราเอาไป ไว้กลางแดดเนี่ย เขาแทงหลอดใบให้ใหม่ ส่วนตัวนี้พี่เขาเพิ่งแยกมาให้นะคะ ก็ค่อยๆเอาออกแดด เปรียบเทียบกันนะคะ เห็นไหมคะ สีแตกต่างกันเลย ตัวที่ออกแดดกับตัวที่ไม่ออกแดดนะคะ สีสันจะต่างกันเลย ฉะนั้นบอนดำ ถ้าอยากให้สีเขาสวยดำ ก็ต้องเอาเขาไว้กลางแดดนะคะ วิธีการเลี้ยงของแม่ดอลล่าก็นี่ค่ะ ใส่กระถางเสร็จแล้วก็หาที่รองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไว้ หล่อนะคะ ต้นนี้คือ กระถางนี้น่าจะเปลี่ยนกระถางได้แล้วค่ะ เพราะว่า รากเขาแบบ เนี่ย รากของบอนเนี่ยออกมาเยอะเป็นไหลเนี่ยค่ะ ได้เวลาที่แม่ดอลล่าจะต้องเปลี่ยนกระถาง ไม่งั้นเขาก็ จะม้วนรากไว้อยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่โตสักที นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ไว้กลางแดด ใบใหญ่ค่ะ ถุงเงินถุงทองเนี่ย แล้วให้ใบเนี่ย ให้หลอดใบอีกแล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ สวยงามมาก ใบนี้สมบูรณ์แบบ มีถุงด้วยนี่เห็นไหมคะ ถุงลึกด้วยนะคะเนี่ย เป็นถุงเลย นี่ค่ะ ก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้น้ำหล่อได้นะคะ เพื่อที่ ให้เขา เหมือนดินชุ่มตลอดเวลานะคะ พวกบอนพวกอะไรนี้จะชอบ ดินชุ่มๆชื้นๆแฉะๆน้ำขัง เขาจะโตได้ดีนะคะ นี่แหละค่ะ พืชตระกูลบอน นี่ก็บอนสีนะคะ แล้วนั่นก็บอนสีเหมือนกันฮกหลงนะคะ ก็วันนี้แม่ดอลล่าจะพาดูบอนสีต้นเล็กๆที่แม่ดอลล่า เริ่มเลี้ยงนะคะ ก็ ซื้อมานะคะ จาก เป็นหัวนะคะ ซื้อแบบเป็นหัว อย่างต้นนี้ก็ซื้อหัวพันธุ์มานะคะ ก็ราคาก็จะเบาหน่อย สบายกระเป๋า เราก็ค่อยๆเลี้ยงไป ตัวนี้คือ บอนสีชมพูอันดามันนะคะ นี่ค่ะ เขาแตกหลอดให้แล้วนะคะ ตอนแรกก็คือมาเป็นหัวเลยนะคะ แม่ดอลล่าก็มาใส่ กระถางเพาะอย่างนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็ ตรงตูดของเขาเนี่ย ตูดของกระถางเนี่ยก็มีน้ำหล่อ เขาก็ แทงใบ ให้แม่ดอลล่าได้ชื่นชมเลยค่ะ นี่ค่ะ เร็วเหมือนกันนะคะ ไม่ถึงเดือน เขาก็ให้2ใบแล้วนะคะ ถึงแม้ฟอร์มเขายังไม่มาเต็มที่ แต่ว่าเราก็ดูลักษณะของเขาแล้ว เราก็ดูลักษณะของเขาแล้วแบบ ต้องสวยแล้วก็กอใหญ่แน่ๆค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้คือ บอนสีนะคะ สาวน้อยปะแป้ง นี่ค่ะ ลายเขาเริ่มมานะคะ บอนบ้านๆนะคะ แต่ก็สวยน่ารัก นี่พี่ที่ทำงานแยกเง่ามาให้นะคะ ปีหน้าฟอร์มคงมาเต็มเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เลี้ยงซื้อหัวมาเหมือนกันค่ะ ตัวนี้คืออิเหนานะคะ แทงยอดให้แม่ดอลล่าแล้ว แทงใบให้แม่ดอลล่าแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ คือกระแสของต้นไม้เนี่ยก็จะไปไปมาๆนะคะ ฉะนั้นเราจง คือแม่ดอลล่านี่ก็จะเลือก ที่ตัวเองชอบนะคะ ถ้าชอบแล้วเราก็จะได้เลี้ยงเขานานๆ ไม่ว่า ไม้นั้นจะเป็นกระแสหรือไม่เป็นกระแส แต่เราก็รู้สึกชื่นชอบไม้แบบนี้ พันธุ์แบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลี้ยงไปแบบใจเย็นๆเลยค่ะ นะคะ เลี้ยงเป็นงานอดิเรกไป พอกระแสมันวนมา ก็อาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆของเราได้นะคะ เมื่อเรามีต้นพันธุ์ที่แข็งแรง มีปริมาณต้นไม้ที่มากพออย่างนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะ ทำธุรกิจของเราเองได้ ส่วนตอนนี้ก็คือ เลี้ยง แบบนี้ไปก่อนนะคะ หาประสบการณ์ไปก่อน แต่ว่าที่ซื้อมาหัวพันธุ์นี่ก็ ไม่เน่าสักหัวเลยนะคะ ถ้าทำวิธีนี้ แล้วแม่ดอลล่าก็ซื้อ ชายชล บอนสีชายชลนะคะ ผ่าซีกมา ผ่าหัวมานะคะ นี่ค่ะ เขากำลังแตกให้ ตรงนี้นะคะ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ เขากำลังแตกยอดให้นะคะ นี่ค่ะ ชายชลนะคะ <laughs> เห็นตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยเขาบอกว่างั้นนะคะ เห็นตั้งแต่เขาเจริญเติบโตมานะคะ ก็แพงเหมือนกันนะคะ ซื้อแบบชิ้นที่ผ่าซีกมาเนี่ย เกือบ400บาทนะคะ 2ชิ้น แต่ว่า เขาแตกมาอย่างนี้เราก็ชื่นใจนะคะ ทีนี้เราก็มาลุ้นอีกทีว่าทางร้านเขาส่งชายชลให้เราจริงหรือไม่นะคะ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ เห็นไหมคะ การเพาะก็เพาะง่ายนะคะ คือวิธีการเพาะที่ทางร้านแนะนำมาเนี่ย ก็หลายขั้นตอนนะคะ แต่แม่ดอลล่าเนี่ยมาใส่กระถางเพาะเลย ด้านล่างก็จะเป็นดินทรายนะคะ แล้วช่วงแรกนี่แม่ดอลล่าใช้น้ำหล่อเพื่อให้ดินมันชื้นตลอดเวลา ผ่านไปประมาณ 1 อาทิตย์ชายชลเขาก็แตกยอดให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ปีหน้านะคะ แม่ดอลล่าก็จะได้ดูชายชลสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาอวดเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ การเลี้ยงต้นไม้ของแม่ดอลล่าก็ จะยึดหลักความชอบของตัวเองก่อนนะคะ ชอบแล้วก็ เริ่ม ปลูกนะคะ จาก เมล็ดพันธุ์ จากหัวพันธุ์ คือจะไม่เล่นแบบเล่นใหญ่นะคะ แม่ดอลล่าจะเล่นเล็กๆไปก่อน เป็นการฝึกฝีมือตัวเองแล้วก็ เป็นการ ฝึกขันติ ฝึกความอดทนตัวเองว่าจะทนอยู่จะรอดูต้นไม้มันเจริญเติบโต ได้หรือไม่ จะไม่ใจร้อนรีบด่วนที่จะซื้อแบบต้นใหญ่ๆแพงๆมาเลยนะคะ แต่ผลที่ได้ก็น่าชื่นใจค่ะ เพราะว่าเขาก็เจริญงอกงามดี บอนและบอนและบอนนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดูบอน พืชตระกูลบอนที่แม่ดอลล่าปลูกไว้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ